เอวาเปิดภาพเจ้าสัวไทยนครพัฒนาตอนหนุ่ม หล่อปังระดับพระเอก หน้าตาดี แถมเก่งกันทั้งตระกูลเลย สำหรับยูทูบเบอร์สาวคนดังเอวา ปวรวรรณวีรภุชงค์ คุณหนูหมื่นล้านล่าสุดได้ทำคอนเทนต์คู่กับคุณปู่ วินัยวีรภุชงค์ประธานกลุ่มไทยนครพัฒนา บริษัทผู้ผลิตและจำหน่ายยาเวชภัณฑ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ผู้บุกเบิกบริษัทยาชื่อดังทั้ง ทิฟฟี่ ซาร่า และแอนตาซิน หยิบยกรูปเก่าในอดีตของคุณปู่สมัยเป็นหนุ่มๆมาโชว์พร้อมกับบอกว่า คุณปู่เอวาบอกตอนหนุ่มๆ มีสาวมาจีบเยอะมากตอนแรกก็ไม่เชื่อ แต่ละภาพบอกเลยว่าหล่อระดับพระเอก แม้แต่ภาพโกนผมบวชพระยังดูไร้ที่ติ ด้านแฟนๆเข้ามาชมไม่หยุดว่า โหทั้งหล่อทั้งฉลาดทั้งเก่งไม่แปลกใจเลยที่ฮอต คุณปู่น้องเอวาหล่อมากๆเลยค่ะ คุณปู่น้องเอวาหล่อจริงจังมากเลยค่ะ คุณปู่หน้าเหมือนเจมส์จิเลย